สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็มา ตามต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพ่อชนินครับพี่น้องอย่าเผลออย่าผ่านเด้อครับผมครับเป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะบ้านเลขที่พ่อก็ ออกอีกคือเก่าครับผม0110ครับ แล้วครับ งวดนี้เลขเด่นเพิ่นหลุดครับผมตัวประกบกับมาครับพี่น้องเนาะมาที่0ครับ เอาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเช่นเคยเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาครับ นี่ก็มาเข้าสู่งวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนินครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนินลาวพัฒนากันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ เสียดายเนาะพ่อเนาะบ้านเลขที่กลับมาออกอีกแล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
<laughs> ออกซ้อนกันเลย ครับ
ครับผมก็ยังไม่เชื่อเลยครับ
ครับ
แต่ ครับเพราะว่าบ้านเลขที่นี้ตั้งแต่ได้มานี้ ก็เข้าหวยลาวมาตลอดนะครับ
สุดยอดเลยนะพ่อ
ครับ
ตั้งแต่11 12
ครับตั้งแต่ 11ครับใช่ครับ
ครับ 10สองรอบ
ก็
<laughs> ครับ
<laughs> ครับ
โอ้สุดยอด
ก็ ถ้าพูดถึงว่า FC ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็ ลอตเตอรี่นะครับ
ครับผม
ครับผมก็จะเสี่ยงโชคเหมือนกันแหละครับ
120เนี่ยพ่อ
ครับใช่ครับ120นะครับ
ครับ
ครับ
บ้านเลขที่
แล้วก็ <laughs> ครับแล้วงวดนี้มันก็ยัง อีกสูตรหนึ่งมันก็ยังมี1กับ0อยู่นะครับอีกสูตรหนึ่ง
ครับผม
ครับ ผมว่าผมดักหมดแล้วนะครับมันพอดี <laughs> ไปสูตรเก่านะมัน
ใช่
กอดคอกันมานะครับ
อ๋อใช่ครับผมเลขติดบนล่าง
ครับใช่ครับ
890
แสดงว่าก็เริ่มเดินใหม่แล้วครับ
901 ครับผม
แต่สูตรใหม่มันก็ยังเดินอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ครับถ้าเอามาประกบกันมันก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับ ครับ
ครับเอาลองเบิ่งงวดนี้ครับผม
ครับ
ลองดู
อย่างที่ผมบอกนะครับ
ครับพ่อ
ตัวกลางนะครับมันไม่ค่อยออกนะครับตัวกลางทีนี้ผมจะตัดตัวกลางทิ้งผมก็จะเอาแค่เด่นแค่2ตัวนะครับ
โอ้ครับ
ครับวันนี้ก็ได้3กับ5นะครับ
3 กับ 5
ครับแล้วก็ ตัวประกบก็901ครับ
901
ครับ 39 30 31ครับ
39 30 31
ครับ59 50 51ครับ
59 50 51
ครับแล้วอีกสูตรหนึ่งมันจะติด1กับ0นะครับผมก็จะจับ21กับ20ไว้นะครับ
21กับ20
ครับใช่ครับ สูตรเก่าติดบนล่างก็4 5 6ครับ
ครับผม
ครับสูตรเก่านะครับ 4 5 6ครับทีนี้มันจะไปชนกันที่เลข5กับสูตรใหม่นะครับ
4 5 6 ติด ครับผม
ครับผมก็จะเน้นที่เลข5นะครับ
เน้นที่เลข5
ครับ59 50 51ครับ
59 50 51ครับ
ครับใช่ครับ
แนวทางลาวพัฒนาโอ้สุดยอด ครับ เลขติดบนล่างนี่กลับมาเดินดีแล้วพ่อเนาะ
ครับใช่ครับมัน 2 งวดแล้วครับ
4 5 6 ไม่แน่อาจจะมาชน5นี่ครับ
ครับ ผมว่า5ก็น่าจะดีนะครับ
ครับ ลองดูเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์นะครับผม ว่าติด5กันไหมครับ5มาแรง ครับ บ้านเลขที่ระวังเด้อครับพี่น้อง120ของพ่อ จากอาจจะมาเบิ้ลอีกครับผม <laughs> ครับ
ครับมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ
ไม่อยากเชื่อนะพ่อเนาะ
ครับผมเองผมก็โอ้ถ้าผมเล่นแต่บ้านเลขที่มาตั้งแต่ <laughs> โอ้ผมสบายนะครับ
ครับ
ครับผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะออกดีขนาดนี้ครับ
ขนาดงวดนั้นที่ออก10หรือ01พ่อก็ว่า ลืมประกบให้ มางวดนี้ <laughs> มางวดเมื่อกี้ก็จัดเบิ้ลให้มาตัวเดิมอีกโอ้โห
ครับใช่ครับ ครับพอเบิ้ล0022ก็มาตัวเดิม10
ครับ
ครับ ถ้างวดนี้เดินต่อก็ผมก็ว่าปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ <laughs>
ครับ <laughs> ว่าเจ้าที่อาจจะอยากจะให้โชคแต่ว่า เอาไม่ได้นะครับ
ไม่แน่นะพ่อ
ครับ
อาจจะมา ทั้ง3ตัวเลย ครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินเด้อครับพี่น้อง ครับ ติดไว้จักน้อยครับพี่น้องเนาะทะเบียนบ้านพ่อ บ้านเลขที่พ่อครับ แต่ว่างวดนี้ยังไง5น่าจะมีให้เห็นครับผม เพราะว่าชน2สูตรครับ เอา นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 ครับ กับ บนาเซียครับพี่น้องเนาะ102รอบครับผมชนกับบ้านเลขที่ของเพิ่น ครับ เอา มาที่สูตรคำนวณของพอได้อครับผมเด่นบนล่าง 3 กับ 5 ครับพี่น้อง 3 กับ 5 ครับ จริงๆเพิ่นจะเป็น 3 4 5ครับผมแต่ว่า พอว่าตัวกลางบ่ค่อยมากครับผมเพิ่นก็เลยตัดออกไปเลยครับผม3 กับ 5 ประกบ 901 ครับผม ครับ ทุกสูตรนี่ถือว่าเดินดีหมดเด้อครับผมเพิ่นก็เอามาเป็น ตัวประกบเป็นน้ำกันครับพี่น้องเนาะจริงๆก็มีความโดดเด่นของแต่ละสูตรครับผม ครับ ประกบคู่ก็จะได้39 30 31 59 50 51ครับ แล้วก็มาที่ชุด พิเศษอีก2ชุดครับ2ชุดครับพี่น้องเนาะก็คือ21กับ20ครับผมเป็นเลขอีกสูตรหนึ่งครับ เอาแล้วก็เลขติดบนล่างครับพี่น้องว่าหันได้901ครับ งวดนี้ได้456เอานี่ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อชนิน อย่าเผลออย่าพลาดครับผม ครับท้ายคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปน้ำกันลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 24 พฤษภาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ